สวัสดีครับลูกค้าวันนี้จะพามา ดูวิธีการบันทึกช่องความจำวิธีการ ลบช่องความจำแล้วก็ตั้งความถี่นะครับของตัว Benison V9 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องมือสองนะครับเบื้องต้นก็ช่วง ปีนี้เนาะ2567 นะครับก็ ไม่มีขายแล้วแหละนะครับถ้ามีขายก็จะเป็นมือสองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสองนะครับสภาพก็ถือว่า โอ้แทบจะมือหนึ่งกันเลยทีเดียว นะครับตัวนี้ก็ลูกค้าซื้อไปแล้วทีนี้ก็ขออนุญาตทำคลิปลงนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้กับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับหรือท่านที่ใช้งานอยู่อาจจะยังไม่ทราบวิธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ มาดูเป็นข้อมูลได้นะครับหรือไปหาซื้อมือสองมาได้นะครับก็อาจจะอยากทราบวิธีการเมมช่องวิธีการลบช่อง วิธีการกดตั้งความถี่อะไรพวกนี้นะครับ มันเป็น basic เบื้องต้นนะครับก็อาจจะไม่ทราบก็มาดูคลิปนี้อาจจะเป็นข้อมูลของท่านเองนะครับผมโอเคนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับวิธีการตั้งค่าความถี่นะครับก็กดที่ความถี่ได้เลยนะครับลูกค้า อย่างเช่นจะไป 144900นะครับก็คือกดได้เลยนะครับผมแต่เบื้องต้นก็คือการใช้งานเนี่ยพวกนี้เราก็ต้องเข้ามาเซตในส่วนของ step ก่อนนะครับ step ส่วนใหญ่แล้วก็จะตั้งไว้ที่ 12.5K นะครับลูกค้ากด F แล้วก็ตามด้วย 8 นะครับนี่ครับมันก็จะมีโทนนะครับผมมันก็จะมีโทนแล้วก็กดเลื่อนเข้าไปเรื่อยนะครับ โทนดิจิตอลโทนอนาล็อกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตั้งค่า ใส่ค่า duplex นะครับบวกลบนะครับถ้าเป็นวิทยุสมัครเล่นก็ใส่เข้าไป 0.600 อย่างเงี้ยนะครับ0นะครับ600นะครับมันก็จะเป็น600นะเดี๋ยวนะ00600นี่ครับเห็นไหม ก็จะเป็น 0.60 ก็จะเป็น0ก็จะเข้าเท่ากับ600นะครับลบ600เราตั้งอย่างนี้ไว้เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปตั้งอะไรมันนะครับตัวนี้จะเป็น step นะครับลูกค้าอันนี้เป็น step นะ TS เนี่ยนะครับเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงว่าเราต้องการเอาตัวไหนนะหมุนตรงนี้นะ หมุนปุ่มลูกบิดตัวนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็แนะนำให้ตั้งเป็น 12.5K นะครับผม 12.5K ถ้าเป็นข่ายราชการก็จะเป็น 5K แล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่เราช่องความถี่ที่เราจะลงนะครับถ้ามันลง 12.5K เราก็ต้องตั้ง 12.5K ถ้ามันลง 5K เราก็ต้องตั้ง 5K นะครับตัวนี้ผมจะตั้งไป 12.5K นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรละนะครับเดี๋ยวผมกดออกมาก่อนนะทีนี้ก็มาตั้งความถี่กัน 144900 โอเคตั้งเสร็จปุ๊บนะครับผมเราจะเมมช่องนะครับเราก็กดฟังก์ชันนะครับกดฟังก์ชันกด MR นะครับตัวนี้จะเด้งขึ้นมานะครับเห็นไหมมันจะกระพริบนะครับเราจะเอาช่องไหน ผมจะเอาช่องหนึ่งนะครับ ผมก็กดฟังก์ชันกด MR แล้วค้างไว้เลยนะ เนี่ยมันจะดังตุ๊ดๆๆแบบนี้ก็คือเมมแล้วนะ เห็นไหมครับ มันขึ้นช่องเมมมาละ นะครับแป๊บนะครับผม มาต่อกันพอดีสายเข้าครับเมื่อกี้ โอเคนะ เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วช่องเมม เนี่ยเราได้หนึ่งช่องแล้ว ตอนนี้เราไปช่องไหนไม่ได้แล้วนะ เพราะอยู่ในช่องเมมอยู่ เราก็ต้องกดออกมาครับ กดตัวเคลียร์เนี่ยนะครับ คอนะครับ C L R นี่แหละฮะ กดตัว D นะครับ D เอาง่ายๆเลย D นะครับ กดออกมานะครับ เนี่ยตัว M มันจะหายไป ถ้าเราเข้าโหมดช่องความจำเรามากดตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็น MR ขึ้นมาเห็นไหมครับ ถ้า MR ขึ้นมานี่คือตอนนี้เราอยู่ในโหมดช่องความจำนะครับ เราต้องออกไปเพราะถ้าอยู่ในโหมดช่องความจำเราจะกดความถี่ไม่ได้นะ153เห็นไหมมันกดไม่ได้ นะครับ มันกดไม่ได้นะครับ เราต้องออกมาก่อนนะครับ กดตัว D นี่ออกมาปุ๊บแล้วก็มาตั้งต่อนะครับ ผมตั้งไปผมก็จะตั้ง168775เนี่ย ทีนี้ต่อไปก็จะบันทึกลงที่ช่อง2ใช่ไหมก็กดฟังก์ชัน แล้วก็ตามด้วย C นะครับ เห็นไหมช่องมันจะกระพริบเห็นไหมครับ ก็กดลูกศรขึ้นเลือกว่าเราจะเอาช่องไหน ตอนนี้ผมเนี่ยเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาช่อง C ไอช่อง2หรือจะกด002ก็ได้นะครับ002เห็นไหมเดี๋ยวนะ มันกด02ป่ะ ไม่ได้กด02นะ มันเมมได้99ช่องนะครับลูกค้าเนี่ยกด02นะครับ กด02ก็จะเป็นช่อง2นะ แล้วก็กดฟังก์ชัน แล้วก็ตามด้วย MR ค้างมาเลย นะมันจะดังตึ๊ดๆๆนะครับ ผมก็เท่ากับว่าเราเมมช่องแล้ว นะครับ ทีนี้ก็เราก็ได้2ช่องแล้วเห็นไหมมันเข้าโหมดมาให้อัตโนมัติเลย นี่ช่อง1ช่อง2ช่อง0ช่อง2ช่อง1ช่อง0ช่อง2เป็น3ช่องเนาะ โอเค ผมเมมมาก่อนหน้านั้นแล้วช่องหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะมาลบกัน เมื่อกี้มันมีช่อง0ใช่ไหมโอเค ผมจะไม่เอาช่อง0ผมจะเอาช่อง1กับช่อง2ผมจะเอาช่อง0ออกนี่มันซ้ำกันนะครับ มันซ้ำกันกับช่อง2ใช่ไหมโอเค ผมก็จะลบช่อง2ไอช่อง0นี่ออกนะครับเราก็กดนะครับวิธีการลบนะครับ กดฟังกดมาที่ช่อง0นะ กดมาอยู่ที่ช่อง0เข้าเมมก่อนนะครับ เข้าช่องเมมเสร็จปุ๊บ ถ้าสมมติว่าเราอยู่นอกโหมดเมมเนี่ยเห็นไหม MR จะไม่มีเห็นไหมนะครับ เราก็กด C ก่อน นี่ให้ MR มันขึ้นเดี๋ยวนี้คือช่อง memory นะ มันจะอยู่ที่ช่อง memory ของเรา เราเมมไม่กี่ช่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ครับ โอเค มาอยู่ที่ช่อง0จากนั้นนะครับก็กดฟังก์ชัน MR นะครับ เราก็เลื่อนไปที่ช่อง0อีกทีหนึ่งนะ เลื่อนที่ช่อง0แล้วก็ฟังก์ชัน MR แล้วก็ฟังก์ชัน แล้วก็ฟังก์ชัน MR ฟังก์ชันกดค้าง เห็นไหมต้องสองครั้ง นะครับทำทั้งหมดฟังก์ชัน MR เนี่ยเราต้องกดทั้งหมด3ครั้ง ครั้งที่3ให้เรากด MR ย้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้างไว้เลยนะครับ ผมมันจะลบนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งการลบช่องเนี่ยจะงงหน่อย นะครับ สมมุติว่าผมจะเอาช่องตอนนี้มันมี2ช่องละมีช่อง1กับช่อง2ผมจะเอาช่อง2ออกผมไม่เอาละ168775ผมไม่เอานะครับ ผมจะเอาช่องใหม่นะครับ ผมก็ลบออกนะครับ ก็ฟังก์ชัน MR นะครับ มันจะขึ้นขีดอย่างนี้ใช่ไหมเลือกไปที่ช่อง 2ช่อง 2 นะไล่ช่อง2เสร็จปุ๊บฟังก์ชัน MR แล้วก็กดฟังก์ชัน MR แล้วก็กดค้าง เนี่ยมันจะไม่ทันเห็นไหมครับ มันต้องกดเร็วๆนะ เอาแบบนี้นะ ฟังก์ชัน MR นะครับ เลื่อนไปหาช่อง 2 นะครับ แล้วกดฟังก์ชัน MR แล้วกดฟังก์ชัน MR แล้วกดค้าง นี่เห็นไหมครับ ทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 นี่กดค้างนะครับ ทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 กดค้าง โอเคนะ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งลบช่องหนึ่งเลยมันเหลือช่องเดียวละ มันเหลือช่องเดียวละ ฟังก์ชัน MR เลื่อนไปที่ช่องหนึ่งเลื่อนที่ช่องหนึ่งนะ เลื่อนที่ช่องหนึ่งฟังก์ชัน MR แล้วก็ฟังก์ชัน MR แล้วก็ MR นี่นะครับผม การลบช่องให้เรากดฟังก์ชัน MR แล้วก็เลือกช่อง เลือกช่องเสร็จปุ๊บกดฟังก์ชัน MR แล้วก็กดฟังก์ชัน แล้วก็กด MR แล้วก็กด MR ค้างนะครับ โอเคนะ โอเคนะ หวังว่าคงไม่งงนะ ฟังก์ชัน MR กดเลื่อนขึ้นไปหาช่องที่จะลบ แล้วกดฟังก์ชัน กด MR แล้วกดฟังก์ชัน กด MR แล้วกด MR อีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่ากดค้างอันสุดท้ายกดค้าง มันจะลบนะครับ โอเคนะ ไม่งงนะ ไม่งงนะ ทีนี้ก็วิธีการสแกนช่องนะครับ สแกนช่องถ้าสมมติว่าเราอยู่ในโหมด call นะโหมดเคลียร์เนี่ย ก็คือเรากดความถี่ได้ 1 4 4 900 นะครับ ทีนี้เรากดฟังก์ชันเข้าไป กดฟังก์ชัน กดสแกนนะครับ มันจะวิ่งสแกนตาม step ที่เราตั้งไว้นะครับ สมมุติว่าเราตั้ง step ไว้ที่ 12.5K มันก็จะวิ่ง 12.5K วิ่งไปเรื่อยๆ จนหมดทุกความถี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการสแกนแบบนี้เราไม่เจอช่องใช้งานหรอกครับ มันยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับ ให้ลูกค้าสแกนเป็นช่อง memory นะครับ ช่อง memory ก็คือเราเมมช่องเสร็จใช่ไหมเราเมมช่องเสร็จหมดแล้วมีทั้งหมด 8 ช่อง เราก็กดปุ่ม MR เพื่อที่จะให้ตัว MR มันขึ้นตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม MR เสร็จปุ๊บเนี่ยเราอยู่ในช่อง Memory เนี่ย เวลาเรากดฟังก์ชันแล้วกดสแกนเนี่ยมันจะวิ่งเฉพาะไอช่องที่เราเมมไว้อะครับ นั่นแหละครับ ตรงนั้นเลย ผมว่าใช้ฟังก์ชันสแกนช่องความจำจะง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับผมในส่วนของการบันทึกช่องการลบช่องการตั้งความถี่ก็มีแค่ประมาณนี้แหละครับลูกค้าก็ไม่มีอะไรมากที่เราต้องตั้งค่านะ ส่วนอื่นเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับผมเพราะว่าเราไม่ต้องไปไม่มีอะไรที่ต้องไปตั้งค่าอะไรขนาดนั้นเนาะเราตั้งแค่ตรงนี้ก็เอาแค่ตรงนี้ก็พอนะครับสำหรับที่นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ